ก็สวัสดีตอนเที่ยงๆครับวันนี้ก็ มาดูการโรยขี้ไก่ <coughs> การเตรียมดินปลูกพริก ครับ พนักงานโรยขี้ไก่ เราจะวางขี้ไก่ห่างกันประมาณห้าเก้า แล้วก็จะ เท ลากไปตามร่อง นะครับ เอาเอากล้องน้อยเอากล้องน้อย นี่ก็ทำการโรยเสร็จเรียบร้อยครับเนี่ย อันนี้ทั้งหมด ห้าไร่กว่า ที่จริงก็ตัดด้านหลังออกไปก็ ก็เล้าไก่ไปหรือประมาณห้าไร่ สี่ไร่กว่าหรือห้าไร่ประมาณนี้ ก็ใช้ขี้ไก่ทั้งหมด หกร้อยกระสอบ เฉลี่ยก็ไร่ละ ร้อยกว่ากระสอบครับ ที่จริงผมก็ อยากใช้ขี้วัวแต่ว่ามันแพง กระสอบหนึ่งก็ บางทีก็ห้าสิบหกสิบแปดสิบ ขี้ไก่นี่ขี้ไก่แกบ ราคาถูกกว่าก็เลย เอามาปรับปรุงดิน กระสอบละยี่สิบห้าบาท ที่จริงการปลูก พริก ก็ให้ใช้ขี้วัวแต่ว่า เราก็หาที่มันถูกครับ แต่ว่าขี้ขี้ไก่นี่ก็งาม มันอาจจะ มีผลข้างเคียงบ้างแต่ก็ ลองดูครับนี่เป็นดินที่ถม ดินที่ถมมาหลายปีแล้วแต่ว่าก็ยังไม่มีใครปลูกอะไร มีแต่หญ้างอก มีคนมาปลูกกล้วยก็ไม่งาม ปลูกต้นไม้ก็ไม่ขึ้น ทีนี้เขามาให้ <coughs> ให้ทำฟรี ผมก็เลยลองมาทำดูครับนี่เป็นดินดินที่ขุดออกมา ลักษณะจะเป็นดินแดงๆ ชั้นดินด้านล่าง นี่ไม่ใช่หน้าดินนะครับ เลยต้องปรับปรุงกันสัก ยกใหญ่ นะครับ แข็งโป๊ก เหนียวถ้าถูกน้ำก็เหนียวอะ เดี๋ยวทีนี้ก็จะปั่นครับทำการปั่น มอเตอรี่ปั่น เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตอีกทีครับ วันนี้ทำงานทั้งหมดก็ครึ่งวัน แปลงนี้เตรียมดินอยู่ประมาณเดือนเกือบเกือบเดือน อีกแปลงหนึ่งอยู่ติด ติดติดที่เพาะชำติดบ้านเช่า มีสองแปลงกับแปลงนั้นสองไร่ มันจะลงสิ้นเดือนนี้ อันนี้ประมาณน่าจะ กลางกลางเดือนธันวา ก็ มันได้มาอัปเดตสักทีครับวันนี้ ต้นกล้าพริกก็เริ่มได้แล้ว เดี๋ยวจะเอาโรตารี่มาปั่น คลุกเคล้าเพื่อ หมักดิน เพื่อให้เพื่อไม่ให้ไอ้ ปุ๋ยเนี่ยมันเข้มข้นเกินไปเพื่อให้มันหมักแล้ว คายแก๊ส แล้วก็เกิดกระบวนการทำงานของจุลินทรีย์ก็จะได้ไม่มีความร้อน เพื่อจะได้ไม่ตาย ก็ เดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆครับเดี๋ยวโรลลี่ปั่นเลยโรตารี่ปั่นเดี๋ยวจะมา อัปเดตครับขอบคุณครับ